เฮ้ย จะเอาใช่ป่าวะ
ไอ้เอ้า
อ๋อ หืมใครวะ
แกจะเรียกหรือไล่ลูกค้ากันแน่ฮะ
โอ้ก็เรียกอยู่นี่ไงแม่ สรุปเป็นไงจะเอาไม่เอาฮะ
เอาแก้วหนึ่งก็ได้ครับ
เออก็แค่นี้
อืม อืม
ยี่สิบ
อืม อุ้ย
นี่จะขายของหรือการชอกทรัพย์ดูแลลูกค้าให้มันดีๆหน่อย
โหดีสุดแล้วเนี่ยแม่ปกติทำอย่างนี้ที่ไหนเล่าใช่ไหม หรือจะให้ป้อนได้เลยไหมเนี่ยฮะกินเข้าไปกินกินเลยกิน กิน
โอ๊ยไม่เอาแล้วเว้ยแม่
โอ้ย กินได้หมดนะเว้ย
ทำเป็นเล่นๆนะ ฉันอุตส่าห์ลงทุนเปิดร้านให้แกถ้าจริงเมื่อไหร่แกโดนแน่
โอ้รู้แล้วนะแม่ ตบขนาดนี้ไปเล่นที่บ้านไหม
ยังยังอีก
เฮ้ยทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้วะ
เฮ้ย
เอ้าลูกพี่เลิกเป็นนักเลงมาขายน้ำแทนแล้วเหรอครับ
เออไม่เลิกได้ไงวะพวกแกดูแม่ฉันสิ
โหดกว่าพี่ก็แม่พี่เนี่ยแหละ
เออนี่แค่จิ๊บจิ๊บนะเว้ยถ้าเกิดร้านเจ๊งเนี่ยไม่อยากนึกสภาพเลย พวกแกมาก็ดีแล้วช่วยซื้อหน่อยดิวะ
ร้านพี่มีเมนูอะไรแนะนำบ้างอะ
ไม่มีเว้ยอร่อยทุกเมนู
โอ้โหพี่โคตรมันเลยว่ะแล้วพี่เอาสูตรมาจากไหนอ่ะในเน็ตเหรอ
ระดับชั้นเนี่ยคิดสูตรใหม่หมดเว้ยไม่อยากเหมือนชาวบ้านเขา
ของเขาไม่ธรรมดาเว้ย
โอเคงั้นผมเอา
โอ้ไม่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 ร้านฉันลูกค้าไม่เลือกเมนูเว้ยเมนูต่างหากที่จะเลือกลูกค้า
โอ้โห นี่พี่จะคิดเมนูใหม่ให้ทุกคนเลยเหรอ เจ๋งว่ะ
งั้นจัดมาหนึ่งเมนู
รอแป๊บหนึ่งเว้ย เอาเสร็จละ
เมนูอะไรเนี่ยพี่
เมนูแรกเนี่ยเป็นน้ำส้มมะพร้าวโซดา and สตรอเบอรี่มะพร้าวโซดา you know
มันกินได้แน่นะพี่
เฮ้ยมันกินได้ดิวะขนาดแดงมะนาวโซดาอย่างนี้เลย
หาทำมากแค่ดูตอนทำก็ขนลุกแล้วพี่
แล้วร้านพี่มีเมนูไหนที่มันไม่อร่อยบ้างอะ
มีดิวะไอ้เต้ยมันเคยบอกฉันไม่อร่อยฉันเลยให้โอกาสมันพูดอีกทีหนึ่งตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลยังไม่ฟื้นเลย
นี่พี่มาค้าให้ผมพูดว่าอร่อยปะเนี่ย
เปล่า ไม่ได้บังคับไม่เชื่อก็ลองดูดิ
กินก่อนดิเอาดิ
ไม่กล้าแกะเอาก่อนเลย
ไม่เอาไม่โกไม่อร่อย
ไป ตอนละแก้วเนี่ยฉันคิดค้นให้พวกแกอย่างดีเลยนะเว้ย กินไปตอนนี้ กิน เป็นไงอร่อยจนพูดไม่ออกเลยดิ
พูดได้คำเดียวเลยว่ารสชาติ
ผมจะบอกว่ารสชาติมันมหัศจรรย์พันลึกมากเลยพี่
ใช่ครับรสชาติหวานเขียวอมเปรี้ยวหวานเจี๊ยบนิดๆครับพี่
เฮ้ย ตกลงมันดีหรือไม่ดีวะ
ดีผมไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยครับ
แล้วก็ไม่คิดว่าชาตินี้จะเจอด้วยพี่
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
อร่อยขนาดนั้นเลย งั้นจับมันหนึ่งเลยลูกพี่
ได้เลยเนาะ
อะไร ลบ
อ่ะนี่อ้าว
เฮ้ยเปา เปาเพื่อน
อะไรวะ ร้านฉันมันกินแล้วอร่อยเหมือนขึ้นสวรรค์เลยเหรอ
หิวข้าวอ่ะอามกินอะไรดีวะ
พริกแกงไหม
พี่นิวมาวะ
รออะไรอ่ะรีบไปดิวะ
พานหายไปไหนหมดวะ ลูกค้าไปไหนวะ ลูกค้า
อ้าว วันนี้หมดเร็วดีเนาะ
เปล่าอ่ะขายยังไม่ได้สักแก้วเลย
อ้าวทำไงเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไม่รู้อ่ะแม่ขับช้าก็แล้วจอดก็แล้วไม่มีลูกค้าเข้าร้านสักคนเลย
แกก็เลยกลับบ้านว่างั้น
ก็เออดิแม่ไม่รู้จะอยู่ต่อทำไมร้อนก็ร้อน
ลูกค้าไม่เข้าแกก็ไปหาลูกค้าสิ
โห ไปก็ได้
ไอ้ลูกคนนี้เนี่ย
ไป วิ่งไปไหนเนาะ
เฮ้ย เอาน้ำไหม เอาเฮ้ยไอ้พวกนี้ เอาเฮ้ย จะรีบไปไหนออกกำลังกายกันเหรอวะ
โอ้ โอ้
เหนื่อยๆแบบนี้เนี่ยกินน้ำร้านฉันก่อนไหม
ไม่เอาพี่ช่วงนี้ผมงดหวาน
เฮ้ยเดี๋ยวฉันทำหวานน้อยให้
เฮ้ย ไม่เอาพี่ผมยังไม่อยากตาย
ไม่อยากตายอะไรของแกวะ
โดนกระทืบกับกินน้ำร้านพี่มันเสี่ยงตายทั้งคู่ งั้นผมขอพูดอะไรหน่อยเถอะ
อะไรวะ
พี่รู้ป่ะว่าน้ำร้านพี่เนี่ย
ฮะ
เมื่อวานนี้นะ มันเกิดเรื่องอัปยศอะไรขึ้น
เอาเอาเอาขอเข้าก่อนไม่ไหวแล้วขอเข้าก่อนนะ
ขอหน่อยได้ไหม
ไม่ไหวแล้วเพื่อน
เป้เป้ออกมาก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เสร็จแล้วเข้าดิ
ไม่ทันละเพื่อน
อะไรวะ
หืย ขมคอเลยว่ะ
ไม่ต้องมาแซวผมเลยน้ำร้านพี่โคตรห่วยแตกรู้ตัวปะเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะน้ำมันก็เหมือนกันหมดทุกที่นั่นแหละแกเวอร์เกิน
ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ก็ลองทำชิมเองดูดิไอ้น้ำส้มมะพร้าวโซดาอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย
น้ำเลยวะนึกว่าน้ำมะพร้าวบูด
ผมว่าพี่เลิกตอนเนี้ยมันยังไม่สายนะ
ฉันเลิกไม่ได้เว้ยถ้าฉันเลิกเนี่ยแม่เอาฉันตายแน่
งั้นพี่ก็ช่วยปรับสูตรหน่อยเถอะนะผมขอร้อง คนอื่นอาจจะไม่กล้าแต่ผมหวังดีกับพี่นะผมเลยพีชีมาบอกพี่เนี่ย
เออเออเดี๋ยวฉันจะลองดูแต่แกต้องช่วยฉันด้วยนะ
โอเคพี่ พีชีก็ต้องพีชีไม่สุดวะ พี่ผมว่าอย่าเพิ่งมิกเมนูพิสดารเลยเอาเมนูปกติให้รอดก่อน
เออก็ได้วะ อ่ะ
หืมยังจืดเลยผสมน้ำล้างแก้วปะเนี่ย
เคยกินหรือไงหรอ
ไม่เชื่อใช่ไหมเอาไปชิม
อืม น้ำล้างแก้ว อ่ะ
หืม เฮ้ยแก้วนี้ใช้ได้เหรอพี่
จริงเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันใส่อะไรบ้างวะ
เอ้าแล้วพี่ไม่จดสูตรไว้เหรอ
ไม่ได้จดว่ะแต่กะเอาอะ
โอ้ย แล้วทำไมพี่ไม่จดอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้อีกแล้ว
เออเออเดี๋ยวฉันจดฉันว่ายังจำได้อยู่
เฮ้ย อร่อยเฉย
เป็นไงล่ะฉันบอกแล้ว เฮ้ยหรือว่าฉันมันอัจฉริยะวะ
จ้าจ้า ทีหลังก็ทำแบบเนี้ยให้ลูกค้ากินนะจะได้กินได้
เออฉันจะขายจนลูกค้าวิ่งตามให้ดู
อืมสดชื่น อะ อะนะจะไปไหนกัน
บ้าตกใจหมด
นี่แผนลอบสังหารปะเนี่ยไม่ได้แก้แค้นที่วิ่งหนีไม่รอใช่ไหม
ลองเปิดใจสั่งน้ำพี่นิวเขาดูก่อนเขาปรับสูตรใหม่มา ฮึ ไม่เชื่อกันนะดิ พี่นิวจัดสูตรใหม่ให้เด็กมันลองหน่อยเด้ เนี่ย ลองชิมดูดิ อร่อยอะ
เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะ
จริงด้วย จึงบะรึงมากเลยอ่ะ
มีสูตรอื่นด้วยนะน้อง อยากลองให้ครบเปล่า
เอาดิพี่
ลองดูก็ได้วะ พี่ครับ ผมเอาแก้วหนึ่ง
ได้ดิ แหม เดี๋ยวนี้กล้ามาซื้อเองเลยนะ อยากให้ป้อนแบบอ่อนโยนแม่อาหาร
ไม่เป็นไรครับพี่ ผมกินเองก็ได้ ให้มันหวานแค่น้ำก็พอครับ
โอ้ยนั่นมันร้านน้ำพี่นิวนี่ ไปกินกันปะ
เอาดิ ร้านกำลังดังเลย จะได้อัพลง story ด้วย พี่คะรอด้วย
เฮ้ยอยากกินว่า
อยากกินพูดเฉยๆจะได้กินเหรอ ก็วิ่งตามไปดิ
พี่นิวรอก่อน จากแล้วหูตึงเหรอวะ พี่คะ รอด้วยครับพี่
พี่รอด้วยค่ะ
เฮ้ย มา เดี๋ยวฉันจัดการเองเฮ้ย เฮ้ย พี่รีบไปไหนเนี่ย เรียกก็ไม่จอด
เฮ้ย โทษที โทษที พอดีของหมดเลยค่ะ เพลินไปหน่อยอ่ะ เอาไว้เป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะ
โอ๊ย อะไรของพี่เนี่ย หมดเฉยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาดักร้องแต่เช้าคอยดู
เออ
งั้นเดี๋ยวผมบุกไปรอที่หน้าบ้านเลยดีกว่า
โอ้ขนาดนั้นแล้วไม่ช่วยมาเตรียมของเลยล่ะ
แต่วันเนี้ยพาไปส่งบ้านหน่อย เมื่อกี้วิ่งตามโคตรเหนื่อยอะไปพวกเรา
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไปไปไม่ได้ไปเลย